เปิดตัว OPPO Reno สี่ และ Reno สี่ Pro มาพร้อมจอ เก้าสิบ เฮิรตซ์ กล้อง สี่สิบแปด เมกะพิกเซล ซูม ยี่สิบ เท่า รองรับ ห้าจี และชาร์จไว หกสิบห้า วัตต์ เริ่มต้นหมื่นนิดๆ เปิดตัวมาตามนัดแล้วนะครับสำหรับ OPPO Reno สี่ และ Reno สี่ Pro ที่รอบนี้อัดสเปคมาแบบจัดเต็มเช่นเคย ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ AMOLED ค่า refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ชิป Snapdragon เจ็ดหกห้า จี รองรับการใช้งาน ห้าจี กล้องหลัง สาม ตัว ความละเอียดสูงสุด สี่สิบแปด เมกะพิกเซล ซูมไกล ยี่สิบ เท่า และแบตเตอรี่ สี่พัน มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จไว SuperVOOC หกสิบห้า วัตต์ ทั้งหมดในราคาเริ่มแค่หมื่นต้นๆเท่านั้นเองสำหรับจุดเด่นของ Reno สี่ Pro นะครับ มาพร้อมกล้องหลัง สาม ตัวเซ็นเซอร์หลัก Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าแปดหก ความละเอียด สี่สิบแปด เมกะพิกเซล มีระบบกันสั่น โอ ไอ เอส กล้อง Ultra Wide เซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดศูนย์แปด ความละเอียด สิบสอง เมกะพิกเซล มุมกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา และกล้องตัวสุดท้ายเป็นกล้อง telephoto ความละเอียด สิบสาม เมกะพิกเซล ซูมแบบ Hybrid Optical ได้ ห้า เท่า และดิจิตอลได้ไกลถึง ยี่สิบ เท่านอกจากนี้ Reno สี่ Pro ยังมีโหมดวิดีโอ Super Shake สามจุดศูนย์ ที่จะช่วยให้การถ่ายวิดีโอนิ่งกว่าเดิม อีกทั้งยังมากับโหมดกันสั่นวิดีโอแบบกล้องหน้าอีกด้วย ใครที่เป็นสายถ่าย vlog น่าจะถูกใจไม่น้อยนะครับ แถมโหมดวิดีโอ Super Shake สามจุดศูนย์ ยังสามารถใช้ถ่ายโหมด Time Lapse ได้อีกด้วย ส่วนใครที่ชอบถ่ายวิดีโอแบบ Cinematic ก็น่าจะกดไลค์กับฟีเจอร์นี้นะครับ เพราะว่า Reno สี่ Pro มากับโหมดถ่ายวิดีโอแบบสัดส่วน ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า รับรองว่าใช้โหมดนี้ถ่าย footage ก็จะได้ feel และกลิ่นอายของโรงหนังมาเต็มๆ แถมยังสามารถตัดต่อวิดีโอได้เลยในเครื่องด้วยแอป Soloop ส่วนประสิทธิภาพความแรงของ Reno สี่ Pro ก็มาพร้อมกับชิป Snapdragon เจ็ดหกห้า จี มีโมเด็ม ห้าจี ในตัว รองรับการใช้งานทั้งแบบ เอส เอ และ เอ็น เอส เอ สามารถทำความเร็ว Uplink ได้สูงสุด หนึ่งจุดหก กิกะบิต per second และแบบ Downlink ที่ สามจุดเจ็ด กิกะบิต per second บวกกับแรมขนาด สิบสอง กิกะไบต์ และความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ เก็บไฟล์รูปหรือวิดีโอต่างๆได้แบบไม่อั้น นอกจากนี้ยังไม่ต้องกลัวเครื่องร้อนด้วยนะครับ เพราะว่า Reno สี่ Pro มีระบบระบายความร้อนมาให้ด้วย แบตเตอรี่อัดมาให้ถึง สี่พัน มิลลิแอมป์ใช้งานต่อเนื่องได้ทั้งวัน ระบบชาร์จไว SuperVOOC สองจุดศูนย์ หกสิบห้า วัตต์ ที่ใช้เวลาชาร์จจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่ สามสิบหก นาทีเท่านั้น มือถือรุ่นนี้มากับหน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี ค่า refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ครอบด้วยกระจกนิรภัย Corning Gorilla Glass ห้า มีความสว่างหน้าจอสูงสุดถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย nits สามารถใช้งานกลางแดดจัดๆได้แบบไม่ต้องเพ่งสายตา สำหรับสเปคเต็มๆของ OPPO Reno สี่ Pro ก็มีตามนี้เลยนะครับนอกเหนือจาก Reno สี่ Pro แล้ว Oppo ก็ยังขนเอา Reno สี่ รุ่นธรรมดามาอีกด้วย โดยรุ่นนี้จะมีความแตกต่างในเรื่องของสเปคกับตัว Pro อยู่เล็กน้อยนะครับ ซึ่งสเปคเต็มๆของมันก็มีตามนี้เลยสำหรับราคาของ OPPO Reno สี่ รุ่น แรม แปด กิก และความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาท รุ่น แรม แปด กิก และความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคา สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท OPPO Reno สี่ Pro รุ่น แรม แปด กิก และความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ราคา สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท รุ่น แรม สิบสอง กิก และความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคา สี่พันสองร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย บาท Reno สี่ และ Reno สี่ Pro จะเริ่มเปิดให้จองเป็นเจ้าของได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ก่อนจะวางขายอย่างเป็นทางการที่ประเทศจีนในวันที่ สิบสอง มิถุนายนนี้ ส่วนทั้งคู่จะเข้าไทยหรือเปล่า นี่ต้องรออัปเดตกันต่อไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะได้อัปเดตข่าวสารไอทีทันใจกันได้ทุกวันนะครับ